สวัสดีครับ ผม LITTAN เฮ้ตอนนี้เราก็เปลี่ยนโบสถ์แล้ว <laughs> ในที่สุด โอเค วิดีโอนี้เราจะไปไหนบ้าง อย่างแรกเลยครับ ไปตีให้ระฆังลงมา อย่างที่สอง ตรงนี้ ระฆัง ระฆังน่าจะอยู่แถวนี้นะ โอเค อย่างที่สองคือไปสำรวจตรงนี้ เป็นโบสถ์ ไม่ใช่ เป็นซากปรักหักพัง โบสถ์คือที่ที่เราอยู่ <laughs> โอเค อย่างที่สามก็คือตรงนี้เป็นกระท่อม เป็นกระต๊อบน้อยๆ มี เขาเรียกอะไรนะ มีพรอยู่ด้วยหนึ่งอัน แล้วก็อย่างที่สี่ ที่จริงตรงนี้มันมีของให้เอานะ ตรงนี้ก็จะมีเป็น เอาไงดีวะ ไปดีไหมวะ ไปก็ได้ แวะ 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 อันที่สี่ และอย่างสุดท้ายก็คือป้อมตรงนี้ อย่างที่ห้า แล้วเราก็จะไปตีกับบอส ที่อยู่อีกแมปหนึ่งเลย เพื่อจบวิดีโอ เอ๊ะ งง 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 ทำไม เราอยู่แมปนี้เราจะไปข้ามแมปอื่นได้ไง ไป เราไปกัน เราจะรู้ ไอ้พวกนี้ผมไม่สู้นะ พวกมีหัวขาดเนี่ย โอเคครับ จุดที่หนึ่ง การที่เราจะทำให้ไอ้เจ้าระฆังมันนอนลงนะครับ คือฟาด เนี่ย มัน แกะไอ้พวกนี้ออก เอ๊ะ ติดบั๊กอะไรเนี่ย ทำไมไม่เดิน ที่จริงมันจะเดินไปเดินมานะ แต่ ไม่รู้มันติดบั๊กหรืออะไรอ่ะ แต่ก็ไม่เดินก็ดีละ อันนี้แล้วก็แกะพวกนี้ไปเรื่อยๆครับ ผมเคยใช้ไอ้ดาบคาตานะที่เป็นมูนเวลอ่ะ มันชื่อมูนเวลอ่ะ จันอะไรสักอย่างครับ เป็นภาษาไทยอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว แล้วมันกวาดแบบกวาดทีเดียว <laughs> กวาดทีเดียวคือหายหมดอ่ะ ผมแบบโอ้โหโคตรดีเลย แต่ก็อันนี้ก็ค่อยๆแงะไป น่าจะติดบั๊กนะผมว่า ปกติมันต้องเดินอ่ะ ได้แล้วเหรอ ฮะ ใช่ได้ละ แค่สองขา โอเค ร้อย ส่วนไอ้เจ้าระฆังนี่มีไว้ทำไม มันเอาไว้คัดลอก เดี๋ยวทางเข้าทางไหนเนี่ย เดินเลยเฉยเลย มาร์กไว้ก็ถูกแล้วเนี่ย มันเอาไว้คัดลอก เขาเรียกว่าคัดลอกอะไรล่ะ คัดลอก ถ้าเป็น Dark Souls เขาเรียกว่าโซบอสอะ แต่อันนี้มันจะเป็นความทรงจำของบอสอะ ก็ตรงเนี้ย แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีไง ยังไม่ได้ฆ่าบอส <laughs> ยังไม่ได้ฆ่าบอสสักตัว เดี๋ยวผมขอมาร์กเอาไว้ก่อนแล้วกัน ปักหมุดเป็น เป็นป้อมแล้วกัน ไม่เป็นธงแล้วกัน เป็นป้อมแหละป้อมแหละ จะได้เวลาได้โซบอสมาผมจะได้เอามาใช้เลย ไม่เรียกไม่มา โอเค โอเคที่ต่อไปครับ ที่ที่3กระท่อม เป็นที่ที่ผม <laughs> อยากจะมามากที่สุดในเกาะนี้ แต่พรแต่พรแต่พร นี่ นี่คือคน กระท่อมพ่อค้าผู้ถือสันโดษ
Well, it's been an age. How can I help?
นี่ <laughs> นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ อันนี้ผมก็ต้องการนะหินแร่แต่ว่าผมยังไม่มีโซเดี๋ยวผมบีบโซซื้อก็ได้ ดาบสองมือนี่เป็นดาบ ถ้าเป็น Dark Souls ภาคหนึ่งอ่ะผมทำวิดีโอไว้แล้วแหละ เป็นดาบที่ OP ที่สุดในเกม Dark Souls ภาคหนึ่ง ก็คือมันจะฟาดแล้วก็นอน แต่ว่าพอภาคนี้มัน ตั้งแต่ภาค Dark Souls 2 Dark Souls 3 มันก็เปลี่ยนละ กลายเป็นท่าแทงอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ก็นั่นแหละครับ นั่นแหละ <coughs> ไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากจะได้ สิ่งที่ผมอยากได้จริงๆคือนี่ ตะเกียง <laughs> ผมจะได้ไม่ต้องถือคบเพลิง <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอ บีบโซซื้อของพวกนี้ไว้ก่อน เผื่อได้ใช้ในอนาคต แฮ่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ <laughs> บีบรูนทองคำผมจนหมดแล้ว ไม่เหลือเลยจริงๆ เดี๋ยวนะ เหมือนจะมีของให้เก็บป่าวะ ไม่มีด้วย มีให้เก็บด้วย โอเค ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยว <coughs> โทษทีครับ เดี๋ยวผมไปต่อเลยแล้วกัน ไปเจอกับบอส ไม่ใช่บอสสิ ก็เรียกว่าบอสได้นะ แต่ก็ไม่ใช่ตรงนี้อะ <laughs> ซื้อจนหมดเลยเมื่อกี้ โอเค <coughs> โทษทีโทษทีโทษที เจ็บคอไม่ใช่อะไรช่วงนี้ ผมต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็น ไหนล่ะ ตะเกียงผมอยู่ไหนล่ะอุตส่าห์ซื้อมาเมื่อกี้ อ้าวตะเกียงผมหายเดี๋ยว อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ <laughs> โอเคคราวนี้เวลาผมใช้ผมก็จะฟิง โอเค โอเคดีแล้วก็ก่อนที่จะไปตรงนู้นมานี่ก่อน อ่า โอ้ย พยายามอีกรอบ โอเค ตัด โอเคน่าจะตายนะ ไม่ตายเหรอ ตายเหอะ โอเคตาย ในสุด ตรงนี้จะมีหิ่งห้อยสีทองนะครับให้มาเก็บนะครับเอาไว้ไปผสมเป็น อะไรนะขาไก่สีทองได้มันจะทำให้เราได้รูนเยอะขึ้น แต่ที่ที่ผมจะมาจริงๆเห็นไหมตรงน้ำมันกระเพื่อม เอานี่ก่อน ตรงน้ำมันกระเพื่อมแปลว่ามันมีอะไรซ่อนตัวอยู่ ผมจำผิดฮะผมนึกว่าสคาหลับวันนี้จะได้ของซะอีก มันกลับกลายเป็นว่าได้หิวเลือดนะไม่เป็นไรถือว่ามาเอาหิ่งห้อย โอเคไอ้พวกนี้ ลงมาดีกว่า เออตาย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 ได้เนี่ยตายได้เนี่ย อะไรของมันนักหนาเนี่ย มาใหม่ดิ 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 ปล่อยมัน มันติด ยังไง ยังไง เรา ยังไงฮะ ยังไง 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 ยังไงวะ ยังไง ยังไง ฮะ โอ้ย ยังนะครับ ยังไม่หมดนะครับ มันยังเหลือไอ้ยิงบาลิสต้าข้างบน หอคอยหวนคืน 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 <laughs> ชื่อมันแปลกๆอะผมว่า หอคอยหวนคืน เออ ได้แหละ ได้แหละ ของให้เก็บ ใช่ เดี๋ยวนะ มัน <laughs> ผม mark ไว้ ผมลืมไปเหยียบ mark ให้มันหาย จัดการนี่ก่อน โอเค หมด หมดครับ หมดแล้ว ทีนี้เราไปตีกับบอสกัน <laughs> ถ้ายังจำกันได้นะครับ มันจะมีหีบสมบัติที่มีหมอกควันออกมา ไอ้นั่นแหละ ไป เปิดไป ติดกับดักเคลื่อนย้าย <laughs> โอเคครับ การที่เราติดกับดักเคลื่อนย้ายอ่ะ มันจะทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไร ทำให้เราไม่สามารถวาร์ปได้ เห็นปะ แล้วผมอยู่ข้างบนเลย เห็นไหม วาร์ปไม่ได้ ติดกับดักเคลื่อนย้าย อ๋อ ฝนกำลังจะมาใช่ไหมแล้ว เสียงมันจะดังแน่เลย พอดีฝนกำลังจะตก โอเค เดี๋ยวจบวิดีโอนี้ น่าจะพอทันพอดีแหละ มานั่งได้เลยครับอันนี้ ที่จริงมันก็จะมีคนเขียนอะไรไว้บอกแหละ แต่ว่าไม่เอา ไม่สนใจ มันไม่ใช่บอสนะที่จริง แต่มันก็เป็นเรียกว่าบอสได้ไหมอะอุ้ย มีโดดขึ้นด้วยเหรอ ติดสถานะทีดิ ติดสถานะทีดิ อ๋อ อ๋อ มันแรงอ่ะ อ๋อเลยจะตาย เกลียดน้ำจังเลย ติดสตาร์ทนาทีดิวะ มาดิ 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 เอาเลือดคืนมา เอาเลือดคืนมาเฮ้ยทำไมมันโหดอย่างนี้ ไม่สนละ ผมไม่สนให้มันติดสตันละ ตีธรรมดามันก็ติดได้นะแต่ว่า เดี๋ยวตีไงวะเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ อันนี้ผลไฟ ต้องถอย อ๋อ เกลียดหน้ามากเลย แล้วมันไม่ตกข้างล่างด้วยนะ ถ้าเป็นบอส Dark Souls นี่คือตกไปตายแล้วมั้งป่ะเนี่ย Dark Souls 2อ่ะ แอบไม่ถึงละสิ เอาไงเอาไง เห็นปะ มันไถขนาดนั้นมันยังไม่ตกอีก กินนั่นแหละ ไม่เหลือเลือดแล้ว ที่จริงถ้าเล่นพวกคอร์สพวกอะไรนะ ขวานอ่ะมันจะทำสตันให้ได้ง่ายกว่านี้นะ เนี่ย ผมก็จะทุลักทุเลหน่อย โอ้ยผมตายแน่เลย โอเคเกือบตายผมเนี่ยเกือบตาย <sighs> แล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยนะ ฮะ เดี๋ยวนะผมมาแผนที่อะไรไว้ตรงนู้น อ๋อ อ๋อผมข้ามเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรตรงนี้มันไม่มีอะไรเราเข้าไปก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว โอเค เหนื่อยเลย คราวนี้ผมก็จะสามารถวาร์ปได้แล้ว ใช่ ส่วนตรงนี้ ไหนๆผมก็บอกว่าผมจะพาไปละผมไปก็ได้ มันไม่มีอะไรนะครับที่จริง ว่าจะจบบอสเมื่อกี้นี้แล้วก็พอ จบ <laughs> จบวิดีโอแต่ว่าไหนๆผมก็ข้ามแล้วผมก็บอกว่าจะพาไปตั้งแต่แรก ไป เราไปดูกันมันคืออะไร มันก็แค่ โบสถ์ธรรมดา มันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะ ใช่ไม่มีของให้เก็บเลยซ้ำไป มีแต่ไอ้พวกเนี้ย ไอ้หุ่นอะไรเนี่ย ซึ่งผมไม่อยากตีกับมันด้วย อ่ะส่วนตรงนี้ ห้องนี้แทนที่จะเป็นห้องของสมบัติใช่ไหมล่ะ ดูดิที่ได้เวทสะเก็ดดาวมา สะเก็ดโจมตีสายฟ้าแลบ แล้วกับ
It will do no.
เดี๋ยวนะ มาอีกไหม หมดไหม มาอีกป่ะ อ๋อธนูเต็มตัวเลยเนี่ย ถ้าเราดูจากหน้าครับ ใช่ครับ เขาคืออาจารย์เรา
It will do no good, I swear it. And yet you persist. You frothing degenerates!
ฟ้าร้องแล้ว ทีนี้ผมควรจะจบวิดีโอ <laughs> โอเคครับ อาจารย์เราก็โดนจับมาแล้วก็โดนทรมานอยู่นี่เลยนะ ดูจากสภาพศพข้างๆก็ กับอาการของเธอที่ ทั้งๆที่เราเป็นลูกศิษย์แต่ก็เธอก็ไม่รู้ว่าเราคือใคร ตรงนี้ก็คือซากปรักหักพังผนึกแม่มดก็คือผนึกเธอนี่แหละ ถ้าดูจากชื่อจะเขียนว่าจอมเวท เซลเลน ซึ่งถ้าเราไปดูชื่อตรงนี้ ใช่ครับ ชื่อเดียวกัน จอมเวทเซลเลน นี่คือร่างจริงของอาจารย์เราถูกผนึกอยู่นี่ แต่ร่างที่เราเห็นไม่แน่ใจว่าเป็นร่างอะไร เรียกว่ายังไงได้ <laughs> แต่เนี่ยร่างจริงอยู่นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจบวิดีโอนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า เดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะ พาไปที่สุดท้ายของ แผนที่นี้ นั่นก็คือ นี่เลย จะเรียกว่าอะไรดีอะ เหมือง <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน บ๊ายบายครับ เฮ้